ชักช้าไม่ได้การนะครับ คิดนานเพื่อนเอาไปขับกันหมดแล้วนะ ปิดการขายไปอีกหนึ่งคันขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ก็ไม่เห็นรถนะผม วิดีโอคอลมาโทรหากันนะผมดูรูปดูรถเรียบร้อยพี่เขาก็โอนเงินเต็มจำนวนนะผมเดี๋ยวสไลด์ส่งให้นะพี่นะ ขอบพระคุณพี่ลูกค้ามากๆนะครับ ที่เชื่อมั่นในกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมขอให้พี่โชคดีมีชัยนะครับ ขับขี่ปลอดภัย ขอให้มีความสุขสนุกสุขใจในทุกเส้นทางนะผมพี่เขาร่ำรวยแล้วขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะพี่นะ ขอบพระคุณมากๆครับผม ที่เชื่อมั่นในกู๊ดคาร์รถซิ่งผมต้องการซื้อต้องการขาย ต้องการแลกต้องการเทิร์นไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตโทรหาผมได้ตลอดนะครับ 099 456 2455 อยากจะดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์มาที่ ID ไลน์ @aod456 ครับผม หารถสวยๆ พร้อมใช้ รับรองว่าสมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนนะผมพี่คนนี้นะ ไม่เห็นรถอีกแล้ว พี่ก็เชื่อใจก็ต้องขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะที่โทรมากิ้งกลาง บอกชอบถูกใจ หารุ่นนี้แหละนะผม โทรมาได้เลยยินดีครับพี่ ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับพี่ เดี๋ยวสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว ถูกใจ ไม่มีคำว่าแพงนะผมชอบ โทรหาผมได้ 099 456 2455 ไม่มีเวลามา เรามีบริการสไลด์ส่ง ให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวกู๊ดคาร์ รถซิ่ง